นิ้วก็ว่างนะ มือก็ยังไม่หนักเลย เออแบบยังยกมืออวดไม่ได้เลย แล้วมีคนทักมาถามโบด้วย ยินดีด้วยนะโบ เรื่องอะไรนะ เรื่องไหน ก็เขาขอแล้วไม่ใช่หรอโบ ขออะไร นี่ก็แบบงงไปแป๊บนึงแล้วเขาก็แบบส่งข่าวมาให้ดูอะไรเงี้ยบอกฮะ มันไปอย่างนั้นได้ด้วยเออ ไม่ถามเลย <laughs> ไม่คาดหวังละกัน ถามไปเดี๋ยวเขาบอกว่าอุ้ยเร่งเราหรือเปล่า อุ้ยร้อนตัวปะ ใช่ค่ะ จบแล้ว
เราพอได้เรตติ้ง
ขอบคุณสำหรับเรตติ้งค่ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับที่ชื่นชมละครพวกหนูนะคะ ขอบคุณพวกพี่ด้วย ที่ทำงานกันอย่างหนัก กัดหนูทุกวันเลย ขอบคุณครับ
หายเหนื่อยเลยไหม
หายเหนื่อย หายเหนื่อยตั้งแต่หลาย ๆ คนเริ่มเริ่มเอ็นดูแม่บุญตา แล้วก็หลาย ๆ คนได้เขาเรียกว่ารู้จักคนนวัดมากขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็นักแสดงฝั่งนางคณิกา พี่จอยรินนีหรือว่าพี่ท็อปดานีนุชหรือว่าใครก็ตามฝั่งคุณแม่ ก็คือทุกคนรักหมดเลย อืมรักทุกตัวละครเลย
เมื่อวานมีของโบนัสจากป้าแจ๋วมาทำดีขนาดนี้
ไม่คาดหวังเลย ว่าจะได้ ถ้าได้ก็ดี เนี่ยแต่แต่เดี๋ยวป้าเขาจะพาไปเลี้ยงข้าว คือป้าเขาบอกว่าถ้าขึ้นสี่อ่ะเรตติ้งขึ้นสี่อ่ะเดี๋ยวพาไปกินข้าวเลยบอกว่า เตรียมตังค์เลยค่ะ ขึ้นแน่ วันแรกมาขึ้นเลย แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวต้องหาวันไปแก้บนกับป้า เพราะว่าป้าเขาบนไว้ว่าถ้าเรตติ้งมีเลขแปดติดขึ้นมาอย่างเงี้ย ต้องไปรำบวงสรวงกัน ที่นครพนมอีกรอบหนึ่ง
โบโบต้อง
ไม่รู้ว่าป้าบนแบบไหนเหมือนกัน
แต่คิดว่าโดนแน่ น่าจะมีเราอยู่ละ
ถ้าป้าบนว่าจะให้นางคณิกาทุกคนมาลำ ก็จะได้เห็นนี้ลำเหมือนกัน
ได้ได้มีว่าได้มีเกิดมาไหมวะโบมีคิวไหมต้องซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
พูดเมื่อคืนแล้วค่ะ ป้าพูดแต่ตอนแรกยังไม่เห็นตัวเลข พอเห็นตัวเลขปั๊บ อืม เตรียมตัว
เราพร้อมไหมอ่ะ
พร้อม สบาย แค่แบบโซะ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 เออ ได้หมด
ก็คือถ้าไปพรุ่งนี้ก็ไปได้เลย
ไม่ได้ เพราะว่าไม่มีเวลาให้ พรุ่งนี้ต้องไปเจอป้าตือก่อน
ช่วงนี้ก็คือ Lucky in Game แล้วก็ Lucky in Love หวานหวานกันเลย ล่าสุดคือ ฝ่ายชายเขาลงรูปจน คนเข้าใจผิด
เออ แล้วมีคนทักมาถามโบด้วย ยินดีด้วยนะโบ เรื่องอะไรนะ เรื่องไหน ก็เขาขอแล้วไม่ใช่หรอโบ ขออะไร นี่ก็แบบงงไปแป๊บนึงแล้วเขาก็แบบส่งข่าวมาให้ดูอะไรเงี้ยบอกฮะ มันไปอย่างนั้นได้ด้วยเออ คือรูปรูปนั้นเป็นรูปเอ่องานแต่งก็จริง แต่เป็นงานแต่งของเจมส์จิ นะเจมส์จิกับโฟม แล้วก็แสงมันสวยอะไรมันสวยแหละแค่นั้นแหละค่ะ คือเขาอะเป็นคนที่ต้องลงรูปเขาเรียกว่าอะไรอะเอ่อให้ใน ไอ จี มันมีรูปเรียงกันเป็นแบบท้องฟ้าเส้นตรงนางก็เลยเอาเราไปด้วยเพราะว่าตรงนั้นมันรวมตัวกันแล้วมันสวย
แต่ว่าคือพ พอเห็นแล้วว่าเออเราถูกขอตอนไหน
งงเหมือนกัน นิ้วก็ว่างนะ
อ่า
มือก็ยังไม่หนักเลยเออแบบยังยกมืออวดไม่ได้เลย
เออ เออ
ก็
แล้วถามไหม
ไม่ถามเลย <laughs> ไม่คาดหวังละกัน ถามไปเดี๋ยวเขาบอกว่าเอ้ยเร่งเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่หมายถึงว่าถามเขาไหมว่าลงเนี่ยเออลงเนี่ย
ที่เห็นเราลงรูปอ่ะ
อ๋อ อุ๊ยร้อนตัวปะ ยังยังไม่ได้ถามอ่ะ
ไม่ได้
ช่วงนั้นเขาอยู่เวียดนามพาครอบครัวไปเที่ยว
เพราะล่าสุดเขาออก
เออ
เขาออกงานแบบนี้ไง
อ๋อเขาว่าอะไรบ้างคะ
เขาก็บอกแล้วว่าเป็นงานรูปเก่ารูปเก่า
อ๋อใช่ใช่ นางเศร้าท้องฟ้าหนูก็ชอบ ขอโทษขอโทษ
ก็คือลงรูปดีเลยไหมพี่
โอ้ดีเลยมากเลยค่ะตั้งแต่ต้นปีปะอืม
ก็คนเขาก็นึกว่านี่ไงเพราะว่าในงานช่องสามก็คือหวานฉ่ำมันยังไงล่ะ หวาน การเตะลูกจุดโทษมันต้องมีกำลังใจขนาดนั้นเลย
เผื่อหลายๆคนยังไม่รู้ว่าโบเป็นแฟนอเล็ก
อ๋อ อ๋อยังมีคนไม่รู้อีกเหรอ
เผื่อหลายๆคนยังไม่รู้ก็เลยต้อง แสดงให้ดูนิดนึงว่าความรักของเรามันหวานชื่นรื่นรม อย่าให้ถึงวันนั้น <laughs> เตรียมเช็ดชู่เลย
หลายคนแซว
ค่ะ
มันเป็นเรื่องปกติของคู่เรา
หนูว่ามันเป็นเรื่องปกติของคู่รัก
อ่า
หอมแก้มกันคือปกติมากมันเรียกว่าให้กำลังใจแหละเพราะว่าตัวเขาเองอ่ะอยู่ช่องสามมาเป็นสิบปีเนาะก็น่าสงสารอยู่เหมือนกันที่ไม่เคยเตะเขาเลย <laughs> ไม่เคยเตะเข้าเลยแม้สักครั้งเดียว ปีนี้เป็นปีแรก
อ่า
ที่เตะเข้าทั้งลูกโทษแล้วก็ทั้งในสนามตอนแข่ง
แปลว่าเขาไม่ได้เขาเป็น man of the match อ่า
เพราะอะไรเพราะเป็นปีแรกที่เขาได้เตะเข้า
เพราะเรา อ่า เพราะว่าเป็นแฟน
เขากำลังใจดีหรือเปล่า
เพราะเป็นแฟนเราแล้วก็เป็นเราหอมแก้ม
อ่า คือ รางวัลจะต้องมาให้เราแล้วแหละรางวัล man of the match
ก็ต้องมากราบไหล่กันสักนิดนึงอะค่ะ สนุกสนุกยิ้มยิ้มใหญ่เลย <laughs> มาเอามาอีกถามอีกสนุกแล้ว
ไม่คู่เราหวานอย่างนี้ปกติอยู่แล้ว
ปกติ
เป็นเป็นคือเป็นเป็นสองคนที่แบบโชว์ความรักแสดงความรักต่อกัน
แสดงความรักต่อกันอยู่แล้วบ่อยๆเป็นปกติค่ะกลัวลืม ต้องแบบ
ใครลืม
ทั้งคู่ <laughs> ต้องต้องเตือนกันนิดนึง เออ
พี่พี่แซวไหม
อะพี่ซะ
วันนั้นพี่พี่เขาแซวไหมแบบว่าคนอื่นอะไรเงี้ย
เขาน่าจะวุ่นวายเรื่องอื่นกันอยู่ค่ะเขาเลยลืมแซวกันเขาส่วนใหญ่เขาเหมือนไปโฟกัสที่เลขเสื้ออเล็กมากกว่า
อ่า
ค่ะ
คิดไหมว่าทุกสัมภาษณ์เราต้องทำ
คือก็ไม่ได้อยากจะถาม ก็ไม่รู้ว่าชีวิตตัวเองเป็นมีมขนาดนั้น พอมันพอมันเกิดขึ้นแล้ว
ต้องทำต่อไป
ก็ต้องยอมรับ
ก็เป็นมีมต่อไป
ก็คนไทยอยากรับชมอะไรแบบนี้แหละค่ะ อย่าหรือว่าอยากฟังพงศาวดารโบว์เมลดาบ้าง ค่ะ โอเคนะคะ
ไปไหน
สงกรานต์ไปไหน อาจจะมาไอคอนสยาม สักวันหนึ่ง แล้วก็อาจจะไปเอ่อนั่งดูท้องฟ้า น้ำทะเล
กับพี่อะไร
กับผู้ผู้หลกผู้อยากผู้ใหญ่ ผู้อยากผู้ใหญ่ เพื่อนเพื่อนเพื่อนหลายคนเลยค่ะ น่าจะหลายคนเลย ค่ะ
ผ่อน
อะไรนะ
พักผ่อน
ที่พักผ่อนพักบ้าง แบบวันหยุดพร้อมกันทุกคนเนาะเราก็ได้หยุดบ้างอะไรเงี้ยเออ
โอเค โอเคขอบคุณค่ะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
ไอ้ของฉัน